เออ ว่ามีรองเท้าโชคลาภนี่หว่า กูลืมใส่โอ้โชคลาภทั้ง10ลืมเลยไม่งั้นได้กระเด็นกลับอะ เพราะว่าอยู่ลืมอะไร ไหนว่า นั่น PIG ข้ามเอง เนื้อหมูเนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันยำนี้ ต้องหาเสื้อคนโหดใส่ มีใครให้ค่าดรอปเวลหรอวะ ตอนนี้คนก็เหลือ4คน รอตรงกลางเนี่ยมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อตกใจผีหลอกอีกเนี่ย เหลือหมดวะ เฮ้ยโลก ระวังหลัง ไม่มี เจ็บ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  เหลือหมดว่า กล่อง น่าจะมีของ น่าจะหน้าตาดีกว่า เออ ยังไงกันหมดวะ เงียบมั้ยเนี่ย เงียบมั้ยเนี่ยเริ่มเงียบแล้ว เราจะไปไหนดี น้ำหมู ไม่มีโจทย์ให้ฆ่าเลย เออข้าวหมูเอาเวลเนี่ย เออหนึ่งละ มีอะไรได้ขวดเดียวอะ เออเราไปอัพชุด อัพดาบดีกว่า โอ้ลงหลุม ต้องเช็คก่อน โอ้ แหลมคม ไม่ได้ต่างกันเลย หาต่อไปอัพชุดละ ไม่ได้ต่างกันเลยสองอันนี้ ไปทางทิศนี้ เดี๋ยวจุดไปหามันก่อน เงียบมันอะบอกตรง สะพานที่ขาด เอ้ยไม่โดดดีกว่าเสียวโดดไม่ผ่าน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ จมูกแล้ว เอ้ยเอ้ยเมาหลอน
Killing spree.
เงียบ เราต้องหาที่เอ้ยนี่ไงอุโมงค์น้ำ แบบตรงนี้โคตรเนียนเลย ลอยตรงนี้อ่ะ ไม่ไปไหนอ่ะ ตก เออ อ่ะเออ เฮ้ยตกเอาวะ โอ้ยเชี่ยนี่โอ้โหไอสัตว์กูมัน ไอเชี่ยนี่จะโหดสุดไม่มีเสื้อเพชรไอเสื้อเหล็ก โอ้โห ไอเหี้ยครั้งเดียวจบ โอ้ ไอเหี้ย โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับโอ้โห เบสครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย